ร้อยเรื่องเมืองล้านนา ตอน ผ่าจ้าน พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ล้านนา เมืองล้านนาในอดีตมีพิธีกรรมต่างๆมากมาย ทั้งพิธีกรรมที่สร้างคุณและโทษ ซึ่งในปัจจุบันส่วนใหญ่แล้วจะเหลือแต่พิธีกรรมที่สร้างแบบคุณเท่านั้นที่ยังมีคนสืบสานทำต่ออยู่ อะหยังคือผ่าจ้าน สังคมล้านนายุคใหม่อาจจะหลงลืมคำนี้ไปนานแล้ว เหลือแต่คนเฒ่าคนแก่บ่กี่คนเต้าอั้นตี้ยังปอจะฮู้จักอยู่ ผ่าจ้าน ก็คือมนต์ดำจากพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ล้านนา ที่มีเครื่องรางหลายประเภท ทั้งตะกรุดยันต์ เทียนขี้ผึ้ง หรือหุ่นปั้น เข้ามาประกบกั๋น ที่ใผก็ตามที่กระทำเข้าไปแล้ว จะต้องมีก๋านพลัดพราก ทะเลาะ และเต็มไปด้วยความทุกข์ ในอดีตนั้นมักจะใจ๊สำหรับทำหื้อเลิกร้างกั๋น เกลียดจังกั๋น แยกทางกั๋นนั่นเอง แต่ในปัจจุบันมักจะนำมาใช้สำหรับตัดความสัมพันธ์ของคู่รัก ตี้อยู่กั๋นคนละโลก หรือก็คือผัวเมียตี้ต๋ายจากกั๋นนั่นเอง นักล้านนาคดีแห่งเมืองเจียงใหม่ เล่าถึงวิธีก๋านผ่าจ้านของคนล้านนาว่า มีลักษณะของก๋านทำยันต์เทียนไขลงอักขระ เขียนยันต์เป๋นรูปหุ่นหญิงและชาย จื้อ และวันเดือนปี๋เกิดของแต่ละคนไว้ โดยเขียนจื้อของผู้หญิงไว้ตี้หุ่นผู้หญิง และเขียนจื้อชายไว้ตี้หุ่นชาย บางหมอก็หื้อนำเศษเล็บ เศษผม หรือเศษเสื้อผ้าของคนคนนั้นมาใส่ไว้ตวย จากนั้นเมื่อบริกรรมคาถาแล้ว นำหุ่นทั้งสองหันหลังจนกั๋น เสกคาถากำกับ ตัดแยกเอาเศษผู้ชายไปคลึงเป๋นไส้เทียนของผู้หญิง และนำเตียนไปจุดตี้ปากแม่น้ำตี้แยกจากกั๋นคนละฟากแม่น้ำ หรือจุดตี้สองแพร่ง เพื่อหื้อคนทั้งสองเดินไปคนละตางกั๋น โดยเจื้อกั๋นว่าจะต้องจุดต๋อนก๋างคืนเต้าอั้น ตี้ขวัญของคนก่ำลังอ่อน พิธีกรรมจึงจะสัมฤทธิ์ผล อีกวิธีนึ่งคือก๋านตัดกระดาษ เช่น มีหญิงมาขอหื้อหมอผีผ่าจ้านประกอบพิธีแยกสามีของตนออกจากเมียน้อย หมอก็จะเขียนจื้อและวันเดือนปี๋เกิดของทั้งสองไว้ในกระดาษคนละฟาก และหมอก็จะถือส่วนตี้เป๋นจื้อของฝ่ายชายเอาไว้ และตัดกระดาษหื้อขาด โดยมีจื้อของฝ่ายหญิงหล่นลงไป จากนั้นก็มอบกระดาษตี้เป๋นจื้อของฝ่ายชายหื้อแก่ภรรยานำไปไว้ใต้หมอนตี้บ้าน ส่วนจื้อของภรรยาน้อยตี้หล่นลงไปนั้น หมอผ่าจ้านก็จะขย้ำและนำไปเผาไฟทิ้ง บางตำราก็ใจ๊วิธีผ่าจ้านด้วยผลไม้ ตี้สามารถตัดหื้อขาดออกจากกั๋นเป๋นสองซีกได้ เช่น มะนาว ส้ม ด้วยวิธีเขียนจื้อชายหญิงคนละฟาก และบริกรรมคาถา ตัดทั้งคู่ออกจากกั๋น และบางตำราก็ใจ๊ปูสองตั๋ว โดยเขียนจื้อชายและหญิงตี้กระดองปูแต่ละตั๋ว และนำสายสิญจน์มาผูกปูติดไว้ เมื่อท่องคาถาเสร็จแล้ว ก็จะตัดสายสิญจน์หื้อปูทั้งสองตั๋ว เดินแยกออกจากกั๋น บางตี้ก๋านผ่าจ้านก็มีข้อห้ามในเรื่องของก๋านแยกแม่จากลูก แยกปี้จากน้อง บ่หื้อกระทำก๋านผ่าจ้าน ตี้จะแยกความสัมพันธ์ทางสายเลือดและครอบครัว บ่อั้นจะเป๋นบาปอันใหญ่หลวง แต่ทุกกติกาย่อมมีผู้แหกกฎ บางทีหมอผ่าจ้านก็สามารถลบล้างคุณธรรมได้ ผ่าจ้านจึงก๋ายเป๋นมนต์ดำ ตี้เมียน้อยอาจจะใจ๊เป๋นตี้พึ่งเพื่อแย่งชิงของรักของคนอื่นมาเป๋นของตั๋วเก่า หรือปี้น้องต้องก๋านแยกจากกั๋นเพราะแคลงใจ๋เรื่องมรดก ซึ่งถือเป๋นก๋านทำบาปอันใหญ่หลวง ถึงขั้นหมอผ่าจ้านจะต้องมีพิธีอีกพิธีนึ่งขึ้นมา หื้อผู้ว่าจ้างฮับผลบาปของก๋านกระทำนั้น หื้อตกอยู่ตี้ตั๋วเก่าแตน บ่ใจ้ตี้หมอ และก่อนจะประกอบพิธี จะต้องมีก๋านตรวจดูดวงชะตาของบุคคลนั้นๆ ก่อน หากเป๋นผู้ตี้มีดวงแข็ง ก๋านผ่าจ้านจะบ่สำเร็จ มนต์ดำนั้นก็จะกลับมาหาถึงตั๋วผู้ว่าจ้างแตน หื้อกลายเป๋นคนบ้าใบ้ เสียสติไปถึงขั้นนั้น ทุกวันนี้คนตี้เจื้อ และประกอบพิธีกรรมผ่าจ้านคน ก็ยังมีอยู่ในบางซอกมุมของเมืองล้านนา และพร้อมตี้จะออกมาทำหน้าตี้หื้อสำหรับผู้ที่ต้องก๋านตี้พึ่งทางจิตใจ๋ และเรียกร้องหาของรักของตนกลับคืนมานั่นเอง
คุณรถตาวาสอบลูกเต้าเหล่าหลานบ้านจองหอเรือนที่มีคนอยู่ คือคนอยู่ได้พอได้กว่าคือนางอุไรปัญญาดวงตีได้พระลักษณ์ออกคอยไปข้างหน้าส่วนคนที่ไปก็ของได้รับของกินของการไปสู่สุคติภพภูมิที่ดี มาบูชา
เออไปได้นั่น
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชานันมนังสังฆสังฆบูชามหาเทวามหาบูชาเออโรงเรียนและจุดที่ได้รับรู้เนอร์ได้สู่สุคติภพของกินของการได้ทำทุกการได้ล่วงเก้าเข้าเกินเลิกกายวาจาใจได้ก็อโหสิกรรมให้แก่กันไปภพภูมิหน้าอยู่ที่ดีของที่ดีของมีเข้าของเป็นของพอเงินพอทองพอลูกพอเต้าเข้าของสมบัติพัสถานนานาประการ